คุณสอนสวรรค์รออยู่ที่สะเก็ดข่าวค่ะ
พี่พงษ์ ทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ
ด้วยกลูต้า
ถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะพี่จะเห็นเหรอ ว่าลีนเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย
ครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งถ่ายนะพี่
แกอายเหรอนี่แกอายเหรอทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด พวกแกสองคนนี่มันเลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็กินไม่เลือก อีกคนก็มักมาก ไม่พอ
เรโทรสเปค
เออ พี่ครับ พี่ใจเย็นครับค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ
เงียบไปเลยสารเลว แกไม่รู้เหรอ ว่าผู้หญิงเราก็มีผัวแล้ว
รู้ครับ
รู้ครับรู้ลา
รู้แล้วมึงยังทำอีกเหรอเนี่ยฮะ
เฮ้ยรำคาญ
ไอ้นอก นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ ไอ้สารเล
ไอ้เจ้าปัญญา
หยุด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 ฟังก่อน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  ก็อย่าไปเชื่อมันนะ ไอเนี่ยมันโกหก
เลิกแถได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออก้อยหนุ่มขอโทษนะก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอย่าง ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวไปชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ มันก็เหมือนกับหมาที่โดนตัดหางปล่อยวัดนั่นแหละ
อันนี้ครับ
ออกไป
เมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมียฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไป ออกไป ออกไปเลยไป
เออไปก็ได้หรอครับ
ไป ออกไป
จบข่าวแล้วนะคะ ขอฝากกันไว้ด้วยพุทธศาสนสุภาษิตบทนี้ค่ะ ปัญญายะมัคคังอลโสวินทติ
ธรรมาจเรนสุจริตังควรประพฤติธรรมาให้สุจริตนะครับ
ผู้เกียจคร้านย่อมไม่พบทางแห่งปัญญาสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไป
จิตใจที่แจ่มใสย่อมอยู่ในร่างกายที่แข็งแรง หากประชาชนมีสุขภาพอนามัยสมบูรณ์ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย
ไปสถานี พี่ครับพี่ใจเย็น
ก็จะมีสติปัญญาเล่าเรียนประกอบสัมมาอาชีพ สร้างสรรค์ความเจริญต่างๆ ให้แก่ชาติบ้านเมือง ดังนั้นถ้าจะกล่าวว่าพลเมืองที่แข็งแรงย่อมสามารถสร้างชาติที่มั่นคงก็คงจะไม่ผิด พระราชดำรัสของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ